สวัสดีครับวันนี้เราทีมงานโคราชโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้เรามา ทำแท้งน้ำนะครับ ผมแท้งน้ำหอสูงที่กาฬสินธุ์ชุดนี้ชุดโครงสร้างขนาดรองรับถังที่ 3,000 ลิตร 2 ใบนะครับ ผมโครงสร้างจะเป็นโครงสร้างเหล็กแข็งแรงนะครับ ผมโครงสร้างใหญ่เลยสูง 6 เมตรนะครับ ผมความสูง 6 เมตร ฐานถังนะครับ ผมและความสูงที่หลังคาก็จะอยู่ที่8 เมตร 50นะครับ ผมตัวสูงนะครับ โครงสร้างตัวนี้ทั้งหมดเป็นเหล็กกัลวาไนซ์ทั้งหมดเลยครับผมแต่ของเราจะพ่นสีเคลือบกัลวาไนซ์อีกทีหนึ่งนะครับ ผมเพื่อให้การใช้งานที่ยาวนานแล้วก็คงทนมากยิ่งขึ้นนะครับ ในทีมงานกำลังพ่นสีเลยนะครับ ผมนะครับเป็นสีสำหรับเหล็กกัลวาไนซ์โดยเฉพาะเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เราจะใช้ สีพ่นเคลือบเพื่อให้การใช้งานที่ยาวนานนะครับ ลูกค้าจะได้ใช้ของดีๆไปเลยนะครับ เราทำงานให้ได้คุณภาพไปเลยนะครับเน้นคุณภาพให้ลูกค้าไปเลย นะครับ ทีมงานกำลัง พ่นกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฐานนะครับ เป็นฐานของแท้งน้ำหอสูงนะครับ ตัวฐานตัวนี้นี่ขนาดความกว้าง 3 เมตรคูณ 4 เมตรนะครับ เราจะ ต่อเสาขึ้นมาครับจะทำเพจขึ้นมานะครับ เป็นเพจลอยขึ้นมา อันนี้ทีมงานตีบล็อกเพจขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้สวยงามมากนะครับ ตัวนี้แข็งแรงสวยงามด้วยนะครับ เราเน้นที่คุณภาพเลยนะครับ ตัวพื้นคอนกรีตตัวนี้หนาอยู่ที่ 0.2 เซนนะครับหรือ 20 เซนติเมตรนะครับผม 20 เซนนะครับ2 เซนติเมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ หนาอยู่ที่ 20 เซนนะครับ ความหนาของฐานนะครับ หนามากนะผมแข็งแรงเลยนะครับ มีคนที่ตัวหลุมนะครับ ที่ตัวหลุมตัวนี้นะครับ ข้างในเนี่ยจะมีเสาเข็มอยู่ทั้งหมด5ต้นนะครับ เราเจาะลงไป เสาเข็มตัวนี้จะลึกอยู่ที่ 1 เมตรนะครับ รวมทั้งเสาเข็มรวมทั้ง footing ก็อยู่ประมาณเกือบ 2 เมตรนะครับผมนะครับ ข้างในหลุมมันจะมีเสาเข็มนะครับอยู่เจาะอยู่ข้างใน นะแข็งแรงแน่นอนครับผม นะครับตัวนี้ตัวโครงสร้างตัวเสานะครับ ตัวเสาจะเป็นแป๊บน้ำแบบมีเกลียว 3 นิ้วหนา 3.2 นะครับหนามาก ตัวเหล็กถักรัดคอ จะเป็นแป๊บ น้ำปลายเรียบ 2 นิ้วนะครับ ผม ตัว 2 นิ้วเลยนะครับ หนา 1.5 นะครับ รัดคอขึ้นมานะครับ ตัวโครงสร้างนะครับ สวยงามแน่นอนครับ ผมแข็งแรงเลยแหละ นะครับ เราเน้นทั้งสวยงามแข็งแรงแล้วก็ทนทานนะครับ อันนี้อายุการใช้งานนี่ลืมไปเลยนะครับ นานแน่นอนครับ เพราะว่าแป๊บน้ำโดยเฉพาะ ทั่วไปเขาจะไม่ค่อยพ่นสีกันนะครับเราจะใช้แป๊บน้ำ แล้วก็ปลายสีตรงรอยเชื่อมให้เสร็จเลย แต่ของเราเราอยากให้ได้คุณภาพที่ดีๆนะครับ เราจะพ่นสีเคลือบให้เลย นะครับสีเคลือบสวยงามเลยนะครับ ต้องสวยงามทั้งแข็งแรงทั้งทนทานนะครับ เราเน้นตรงนี้เลยนะครับ ตัวถังของลูกค้าก็จะเป็นถังแกรนิตนะครับอันนี้ นะครับก็เรา 3,000 ลิตรนะครับ ผมแกรนิตรอยกขึ้น และพร้อมถังนะครับ ผม ตัวนี้พ่นสีเสร็จปุ๊บเราก็จะยกขึ้นนะครับแกรนิตอย่างดีนะครับ ผมสองใบนี้ก็ 6,000 ลิตรนะครับ ตัวโครงสร้างแข็งแรงแน่นอนครับผม งานแข็งแรงงานมาตรฐานนะครับผมงานของเรา ลูกค้าท่านใดสนใจแท้งน้ำหอสูงสนใจโซลาร์เซลล์ก็ติดต่อเรามาได้นะครับผม 0922648862 ครับผม